สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมเซียมเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ เกม Roblox นะครับผมใน map Hacker นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำตาม คำโหวตของทุกคนกันนะครับผมนะ ก็ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับผมผม <laughs> ผมแม่ไปเล่นมาก่อนแล้วนะครับผมนะ ประมาณวันนี้นี่แหละนะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเช้าผมมาประมาณหลังเที่ยงเออใช่หลังเที่ยงผมเล่นแป๊บเดียว ประมาณตีเก้าครับอันนี้ครับ นี่คือตอนช่วงเช้านะครับ นะ โอเคผมก็ไม่ทำอะไรมากครับ
Two thousand years later.
ก็ กดไปเลย นะครับนี่และนี่คือหลังจากผมทำเสร็จนะครับ อืม ซึ่งแบบโอ้โหนาน <laughs> บอกคำเดียวคือนานนะครับผมนะนานมาก ตอนนี้ก็ พอมีเงินนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลงไปข้างล่างนะครับผมนะ แล้วก็หาเงินกดเข้าไป อืมแล้วกดกดกดนี่นี่ <laughs> ผมกดผิดด้วยขอโทษนะ <laughs> ไม่ได้ดู นะครับ โอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสร็จเกือบหมดแล้วนะตอนนี้เงินสามพันละเครื่องเสียซ่อมก่อน ซ่อมก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เงินประมาณ ก็พอใช้ได้นะ เงินตอนนี้พอใช้ได้ โอเคตอนนี้เราลงไปก่อนเราลงไปก่อน ลงไปนั่ง ก็อืม คิดก่อน เล่นในนี้แหละ โอเคครับ เล่นไปได้สักพักก็เดี๋ยวก็ เราจะ ทำอะไรดี คือคลิปนี้มันจะสั้นนิดนึงนะ เพราะแบบผมไม่รู้ไงว่าจะเล่นแบบอะไรนะครับ ใครอยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบขอบคุณแล้วก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากช่องสยามเกมเมอร์นะครับบ๊ายบาย